สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกันยายนสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การดูดวงนี่ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดมิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4หลักอิทธิบาท4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนยินมาค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเลือกไพ่กัน 12 ใบ 12 ใบนี้ก็มี 12 ตำแหน่ง ทีนี้ไพ่เนี่ยได้สับเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็มาเลือกกันเลยนะคะทีนี้เราก็ได้ไพ่มาครบ 12 ใบแล้ว แล้วก็มาเรียงตามหน้าไพ่กันนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 ใบที่ 6 ใบที่ 7 ใบที่ 8 ใบที่ 9 10 11 12 ทีนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ใบแรกคือตัวตนของคุณเนี่ยคือเป็นพระพุธกับมฤตยู แล้วก็มองว่าในเดือนกันยายนเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์ติดต่อสื่อสาร การเดินทางต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์เกิดขึ้นในเรื่องอะไร บางคนเรื่องของการงานเองก็ได้ เรื่องของสังคมรอบตัวก็ได้นะคะ หรือเพื่อนฝูงอะไรเนี่ย คือต้องมีการติดต่อสารเกิดขึ้นแน่ภายในเดือนนี้ หรือบางคนติดต่อเกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้ เพราะมฤตยูเหมือนการต่างประเทศได้ รวมถึงคุณบางคนอาจจะมีการคุยเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้ แม้กระทั่งบางคนเนี่ยสามารถสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับเร้นลับได้นะคะ อันเนี้ยน้ามองว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นแค่บางคนที่สามารถสัมผัสในเรื่องพวกนี้ได้นะคะ และอย่างหนึ่งบางคนก็ต้องระวังเรื่องของโรคสุขภาพของเราเองด้วยเหมือนกัน อาจจะเป็นโรค ภายในโรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูเอง อันนี้คือก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เราเรื่องการเงินมั่ง การเงินคุณเห็นไหม เป็นดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาเรียกคู่มิตร เป็นคู่มิตรกันน่ะทำให้การเงินของคุณเนี่ย จะได้มาจากความขยัน ของคุณเองส่วนหนึ่ง หรือเพื่อนแนะนำ ลาภผลให้ตัวคุณก็ได้ หรือบางคนเนี่ยถ้าใครค้าขายอะไรเนี่ย คุณก็จะได้เงิน จากแบบมันจะมีลูกค้าเข้ามามาซื้อของคุณ หรือมีการ connection ต่างๆเกิดขึ้นก็ได้นะ เรื่องของการเงิน แต่ระวังด้วยว่าเราอาจจะมีความที่จ่ายเงิน ไปซื้อในเรื่องของอะไรอะ ของสวยของงาม หรือของกินของใช้ก็ได้ อันนี้คือต้องดูนะ สมมติว่าถ้าในเดือนกันยายน คุณที่เกิดวันอาทิตย์น่ะ คุณได้เงินเข้ามา คุณควรจะจัดสรรปันส่วนกันให้ดี นะ ก็เลยอยากยกตัวอย่างว่า ถ้าคนวันอาทิตย์ คุณปัจจุบันนี้คุณมีเงินเก็บเนี่ย เวลาคุณเกษียณเนี่ยคุณไม่เดือดร้อนหรอก แต่ถ้าคุณที่เกิดวันอาทิตย์ปัจจุบันคุณไม่มีเงินเก็บ คุณต้องกลับไปดูสาเหตุของการใช้เงินของคุณว่าเกิดจากอะไร ทำไมเราไม่มีเงินเก็บ แล้วตั้งเป้าหมายไว้ค่ะว่าต่อไปนี้เราต้องมีเงินเก็บ เพราะว่าเงินเก็บเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะคะ เวลาคุณเกษียณแล้วเนี่ยคุณมีเงินเก็บเนี่ยคุณก็ไม่เดือดร้อน แต่ถ้าใครเกษียณแล้วไม่มีเงินเก็บเนี่ย แล้วคุณไม่มีลูกหลานดูแล ไม่มีญาติพี่น้องดูแล ถึงเวลางั้นคุณเองก็ต้องออกไปทำงานเพื่อที่จะ แลกเงินมาเลี้ยงชีพตัวเอง ตอนนั้นสุขภาพร่างกายเราจะเหมือนเมื่อเขาเรียกนะ เหมือน แข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆหรือเปล่า ส่วนใครที่รายจ่ายมากกว่ารายรับ ก็ทำบัญชีดูค่ะ คุณจะได้เห็นว่าอะไรที่เป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือยกันบ้าง อย่างเช่นที่เห็นก็เกือบทุกคนนะ ชอบซื้อลอตเตอรี่ การซื้อลอตเตอรี่โอเคนะ เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยอยากถูกรางวัล แต่ถ้าเราไปดูในแค่พื้นดวงชะตาเดิมที่เวลาคุณไปดูดวงวางลัคนาราศีอะไรเงี้ย ถ้าในพื้นชะตาเดิมคุณไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ยังไงอ่ะซื้อก็ไม่ถูก นอกจาก เวลาดาวจรไปอยู่ในเรือนราพะ คุณมีเกณฑ์ได้จากการเสี่ยงโชค แต่ก็ไม่ได้ซะทุกคน บางคนอาจจะมีของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือมีคน ให้เงินสดก็ได้ อันนี้คือก็ต้องดู ตาหน้างานของตระกูลนะต้องมองว่า ถ้าอยากจะตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเนี่ยลองไปดู แต่ที่ซื้อลอตเตอรี่ก็น่าตัดออกไปเหมือนกันให้มันเป็นเงินเก็บส่วนหนึ่ง คุณจะได้มีเงินเก็บเวลางั้นมันจะได้มีปัญหาตามมา อันนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกคนพิจารณาเนาะ เพราะว่านะเข้าใจรายจ่ายของทุกคนไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ทีนี้เราดูที่ตำแหน่งสหชากันบ้าง สหชาคุณเป็นดาวเกต นะคิดว่า สหชาคือคุณอาจจะมีความกังวล เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงคนรอบตัว สถานการณ์รอบตัวเองก็ได้ หรือเหตุการณ์รอบตัวคุณเองมีความกังวลเกิดขึ้น หรือบางคนน่ะ อาจจะมีการเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็อาจจะไปไหว้เรื่องของพญานาคเห็นไหมคะ อันเนี้ย ก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ เพราะแต่ละคนจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนเนี่ยเขาเป็นสายพญานาคของเขาเขาจะไปไหว้พญานาค อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ บางคนเนี่ยคุณจะต้องเดินทางติดต่อเกี่ยวเรื่อง การต่างประเทศ หรือ บริษัทต่างชาติก็ได้ อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะว่าจะรูปแบบไหน แต่มองแล้วว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณเอง ทีนี้ดูที่ตำแหน่งพันธุด้วย พันธุเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยู มองว่าคนในครอบครัวคุณเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ที่เดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ได้ หรือเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ รวมถึง คนในครอบครัวคุณเนี่ย อาจจะ ก็เรียกว่ามีฝันอะไรแปลกๆเกิดขึ้นก็ได้ หรือคนในครอบครัวสามารถสัมผัสพวกสิ่งลี้ลับเร้นลับได้เหมือนกัน อันนี้ก็บอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเนาะ ทีนี้ในเรื่องถ้าพันธุเนี่ยบางคนบ้านรถคุณเนี่ย อาจจะมีการ เรียกว่า มีการจะต้อง เปลี่ยนหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหม บางคนอาจจะเปลี่ยนจากรถที่ใช้น้ำมันเป็นรถ ไฟฟ้า คือนวัตกรรมใหม่ๆแหละ หรือบางคนบ้านเนี่ยอาจจะติดแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร แล้วทีนี้เราก็แต่งปุตตะมั่ง เป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ก็มองตรงนี้ ปุตตะ บุตรบริวารคุณ หรือรวมถึงโปรเจกต์ต่างๆคุณเนี่ย จะเกิดลาภผลกับคุณเอง ลูกน้องคุณก็อาจจะมีความตั้งใจทำงาน ค้าขายคุณได้ยอดขายเยอะขึ้นก็ได้ หรือบุตรคุณอาจจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของธุรกิจ เอาแค่ว่านำพวกเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยคุณก็ได้ ทำให้ยอดขายของคุณเพิ่มขึ้นก็ได้นะ ของแต่ละคนนะ หรือบางคนเนี่ย ก็จะได้จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนมีความเมตตาให้สิ่งของให้อะไรก็ได้ รวมถึงโปรเจกต์คุณน่ะที่คุณจะทำอ่ะ ก็สามารถทำให้เกิดรายได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูที่ตำแหน่งอรินะคะ ตำแหน่งอริเนี่ยมีดาวจันทร์กับดาวเกต อริเนี่ยนะก็ให้มองสองมุมก่อน เวลา คุณจะไป บุกเบิก ริเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นดาว จันทร์เนี่ย ก็มองว่า ก็เรียกว่าอะไรนะ คือคุณก็ต้องมีการที่ว่า อย่าโลเล ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นดาวจันทร์มีความโลเลเกิดขึ้นในเรื่องของ การจะทำลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งบางทีก็ยังไม่กล้าทำ อันนี้ครูต้องกล้าทำในสิ่ง ที่คุณจะทำแหละ แล้วก็ หรือบางคนอาจจะไปปรึกษาคุณแม่คุณก็ได้หรือญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ย คุณอาจจะได้คำแนะนำที่ดีๆเกิดขึ้นแต่ถ้ามองในมุมลบเนี่ย อริเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆรวมถึงโรคภัยด้วยคืออะไรบ้างอะอย่าง นักคิดว่าบางคนเนี่ย อริเนี่ยหมายถึงศัตรูเก่าก็ได้ ศัตรูเก่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเป็นปัญหาให้กับตัวคุณ หรือคุณอาจจะไม่สบายก็ได้มันเป็นไปได้หมดณเวลาคือมันมองได้หลายมุมทีนี้ก็เลยเตือนว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้อง หาที่ปรึกษาก็ได้ เพื่อที่จะให้ความการตัดสินใจของเราเนี่ยมันตัดสินใจในแนวทางที่ถูกต้อง อันนี้คือต้องฝากไว้นะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันและบางคนเองก็อาจจะมีเนี่ย ความเครียดความวิตกกังวลนั่นแหละ กลัวว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะมันจะ ไม่สำเร็จ ไม่ต้องกังวล ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวล ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วอย่างหนึ่งถ้าเรา เกิดมีความลังเลหรือโลเลเกิดขึ้นเนี่ย ให้ไปปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงของคุณคุณอาจจะได้คำตอบที่ดีก็ได้นะคะ ทีนี้เรารู้ตำแหน่งปัตตนิมั่งตำแหน่งปัตตนิคุณเป็นพระราหูกับ มฤตยู นะได้มองว่าคนที่มีคู่เนี่ย อาจจะมี เรื่องของการหึงหวงกันเกิดขึ้นได้ หรือมีความอึดอัดเกิดขึ้นกันก็ได้นะคะ เรื่องของอารมณ์ ร้อน อันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยส่วนคนที่ โสดเนี่ย คุณก็จะเจอจาก เป็นชาวต่างชาติก็ได้ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้แต่นี่พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยดูดีๆนะว่าเขาเลิกกับคนเขาเป็นทางการแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เลิกอย่าไปยุ่งเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาได้หรือบางคนเนี่ยจะได้พบจากการเรียกพวกสื่อออนไลน์ก็ได้นะ รวม จะได้บางคนอาจจะ เป็น คนคนนี้อาจจะเก่งพวกนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้ หรือเป็นพวกนักการเมืองผู้มีอิทธิพลผู้นำท้องถิ่นหรือคนกลางคืนแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจสีเทา อันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ ก็ดูกันให้ดีๆในการคนโสดส่วนคนที่ความรักผิดหวังไว้ตลอดเนี่ยที่นะก็อยากแนะนำคุณไปนั่งดูดวงแบบที่วางลัคนาเนี่ยเขาจะมีบอกว่าคุณจะเห็นนะเรื่องความรักคุณดีไหมถ้าดีก็มีไปแต่ถ้าไม่ดีไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะ มีเวลาไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เติบโต หาเงินทองได้เยอะ คุณจะเที่ยวที่ไหนก็ได้ ไม่มีใครมาตามหึงหวงคุณ แต่บางคนเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องไปเป็นสายเปย์ใคร เพราะส่วนใหญ่สายเปย์เนี่ยจะผิดหวังมากสมหวังนะ แล้วใครที่จะตัดสินใจแต่งงานหรือใช้ชีวิตคู่เนี่ย ลองถามใจตัวเองให้ดีๆ ว่าเราพร้อมทำหน้าที่สามีภรรยากันแล้วหรือยัง ถ้ายัง คือก็ต้องไปดูนะ แล้วก็ ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะศาสนาเขามีข้อจำกัดอยู่แล้ว นิสัย ไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันหรือเปล่า อันนี้เนี่ยก็ฝากไว้นะคะ ก็ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคนนะ เพราะที่นาอ่านนี่คืออ่านตามหน้าไพ่ ทีนี้ก็ตำแหน่งที่ มรณะมั่ง ตำแหน่งมรณะเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเดินทางเกิดขึ้น ทีเนี้ย ใบเนี้ยเป็นดาวอังคารกับดาวพุธ เขาเรียกว่าคู่วิวาทะ คู่ขัดแย้ง นะได้มองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบ กระทันหันเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากอะไร ความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน แม้เรื่องการเดินทางมันก็ยังทำให้เกิดไอ้นี่ได้แหละ เกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆ เกิดขึ้นได้เหมือนกัน การเดินทางคืออะไรอะ เรื่องของเอกสารเราครบถ้วนไหม เอกสารการลงทางเราอะเรียบร้อยหรือเปล่า หรือมีข้อตกบกพร่องอะไรไหม อันนี้คือก็ต้องระมัดระวังนะ แล้วก็เวลาการ ในเรื่องติดต่ออะไรเงี้ย เรื่องเอกสารในการเดินทางอะ คุณก็ต้องพูดจากันดีๆ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใจร้อน ปัญหาตรงนี้มันจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะ อันนี้คือก็ดูนะ เพราะของแต่ละคนก็ว่าเป็นเรื่องอะไรกันไป แต่นี่นะยกตัวอย่างเรื่องการเดินทาง รวมถึงมรณะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ได้ อุปสรรคปัญหาต่างๆน่าจะเกิดจากเนี่ยดาวอังคารอย่างเงี้ยกับพระพุธเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ความอดทน แล้วคำพูดการเจรจาต่างๆ เอกสารสัญญาต่างๆ อันนี้ก็ดูกันให้ดีๆแล้วกันนะคะ ทีนี้ดูตำแหน่งสุภามั่ง ตำแหน่งสุภาคุณเป็นดาวจันทร์กับพุธ แต่คุณก็ยังดีว่าคุณจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณเอง อาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง ให้ความเมตตากรุณากับคุณ หรือ จะมีข่าวดีจากเพศหญิง มาถึงคุณก็ได้ มีการติดต่อจากเพศหญิง ถึงคุณก็ได้เหมือนกัน หรือมีการเดินทาง ติดต่อประสานงาน รวมถึงสื่อออนไลน์กับ เจ้านายผู้หญิงก็ได้ คือต้องดูบริบทของแต่ละคนนะว่าเป็นอะไร แต่ที่ว่าถือว่าได้ไพ่ที่ดี ก็จะเป็นเรื่องที่ดีๆเหมือนกัน ทีนี้เราเรื่องของการงานบ้าง การงานคุณเห็นไหมคะ เป็นดาวพระอาทิตย์กับพระราหูเนี่ย อาจจะมีความ อึดอัดเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะ แต่บางคนเขายังคุณไปขอความช่วยเหลือก็ยังขอเขายังให้ความช่วยเหลือคุณได้ ก็จะมองว่าเรื่องการงานคุณบางทีอ่ะมันอาจจะเป็น มีงานเข้ามาแบบปุบปับให้คุณบางคนอาจจะเป็นการแก้ไขบ้างนิดๆหน่อยๆถึง ก็แก้ไขไปตามหน้างานนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างก็ จะคลี่คลายไปทางที่ดี หรือผู้หลักผู้ใหญ่คุณเนี่ยก็อาจจะเห็นความสามารถของคุณเนี่ยก็อาจจะส่งให้คุณไป ทำงานอีกหน้าที่หนึ่งซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เรียนสายนี้มาก็ได้อันเนี้ย มันก็อาจจะความอึดอัดว่าเราจะทำได้ไหมอะไรไม่ต้องกังวล คุณน่ะ ยังไงก็ทำได้ ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้เราก็ไปเรียนรู้มาเรียนหรือเป็นการเรียนรู้ใหม่คุณก็จะได้มีเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทีนี้ทุกตำแหน่งรับผลบ้างรับผลเนี่ย ก็จะมีดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ดาวพระราหูนะมองว่า รับผลของคุณน่ะอาจจะได้จากการ ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ หรือจากการเสี่ยงโชคทีเนี้ย ก็เอากันพอก็เสี่ยงกับโชคเอาพอประมาณอย่าไป เล่นกันเยอะเดี๋ยวถ้าที่บอกว่าถ้าในพื้นชะตาเดิมคุณไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชคมันอาจจะบิดผิวไปก็ได้ ไปเป็นเรื่องอื่นก็ได้บางคนอาจจะเป็นเนี่ย ได้จากคน เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่มีธุรกิจกลางคืนเนี่ย ลาภผลคุณอาจจะได้ตรงนั้นก็ได้ เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้ตรงไหนยังไงแต่ทีเนี้ยลาภผลของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเป็นรูปของเครื่องราชก็ได้ ตำแหน่งก็ได้หน้าที่การงานหรือ ปรับขั้นเงินเดือนก็ได้ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทีนี้ เราก็มาดูเรื่องของวินาศมั่งวินาศเนี่ย หมายถึงสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้คือคนใกล้ตัวใช่ไหมเป็นคนใกล้ตัวคุณเองอ่ะ จะเป็นใครอ่ะ เพื่อนบ้านเพื่อนฝูง สังคมรอบตัวหรือการ connection ต่างๆแต่อันเนี้ยเป็นดาวอาทิตย์กับดาวพระเสาร์นักก็มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของหน่วยงานราชการเจ้าหน้าที่รัฐไหมหรือถ้าชีวิตเราเกี่ยวข้องกับพวกโรงงาน หรือเกษตรกรก็ได้ ก็พวกนี้สิ่งที่น้าพูดถึงเนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือคุณได้ แต่ต้องดูนะ บริบทคุณไปเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้หรือเปล่านะคะ แล้วทีนี้ แต่เรามองในมุมกลับ วินาศเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ได้ คือใคร บุคคลที่น้ากล่าวถึงเมื่อกี้นี่แหละ ก็สามารถสร้างปัญหาอุปสรรคให้คุณเองก็ได้เหมือนกัน แต่น้ามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ การเจรจา การคุยกันเนี่ย ปัญหามันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้ในเรื่องของ สุขภาพก็จะมีความเครียด วิตกกังวล ระบบน้ำย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ สายตา ความดัน เบาหวาน ฟัน กระดูก เข่า โรคเกาต์ เส้นประสาท คือทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีแล้วใช่ไหมคะ เราสังเกตในเรื่องของไขมันกับน้ำตาลว่าสูงไหม ถ้าสูงแล้วถึงเวลาออกกำลังกายละ จะออกแบบไหนก็ได้ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่นะแนะนำว่าเป็นการเดินวันละ 5 กิโลสัก 6 เดือน ทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะเราเข้าสังคมสูงอยู่แล้ว ก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนจะได้คล่องตัว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันก็ ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ จะได้ร่างกายแข็งแรง ทีเนี้ยขอเตือนเรื่องการไปดูหมอดูนะ ถ้าไปดูหมอดูแล้วถูกทัก แบบน้าเนี่ย ประสบการณ์นะเลย ไปดูหมอดูมา เขาทักว่าคุณมีเคราะห์คุณต้องสะเดาะเคราะห์นะ ตัดเล็บตัดผมใช้เงินอีก 3,000 ซึ่งเราก็ไม่ได้เชื่อเรื่องทางนี้แล้ว เราก็ ไปทำบุญ ไปถวายสังฆทาน แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระอย่างเงี้ย ก็ทำมาหลายปี จนมาปีหนึ่งอ่ะ จังหวะที่ดวงเราลงเนี่ย มันมีปัญหาเกิดขึ้น แต่สามารถรอดพ้นจากปัญหาตรงนั้นมาได้ มีคนช่วยเหลือด้วย น้าก็คิดว่าน่าจะเกิดจากผลบุญที่เราทำเนี่ย ทำให้เราสามารถรอดพ้นจากปัญหาตรงนั้นมาได้ น้าเลยแนะนำว่าถ้าคุณไปดูดวงกันเนี่ย ถูกทักแบบเนี้ย คุณไปทำบุญกันเถอะ กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ ไปล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบ หรือผ้าถุงแม่คุณน่ะ ก็มาครอบแต่หัวจรดปลายเท้าได้เหมือนกัน ชายผ้าถุงก็พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกัน อันนี้มันเป็นความเชื่อของคนโบราณนะ แต่น้าคิดว่าทดลองทำดูก็ไม่เสียหาย เราไม่เสียตังค์ และสิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณก็คือการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันเนี้ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ น้าก็ขอเรื่องการแนะนำกันเรื่องการนั่งสมาธิละกัน เพราะว่าหลักสูตรที่น้าศึกษามาเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะ อันนี้คือก็แนะนำคร่าวๆนะ เขาจะมีการเดินจงกรม มีการ นั่งสมาธิบริกรรมคำว่าพุทโธ เอาไว้ที่ไหน เขามีที่เลือกคือหน้าผากหัวใจท้อง คุณชอบเอาไว้ส่วนไหน คุณก็ไว้ที่ส่วนนั้น จะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันเล็กวันน้อยเนี่ยเหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินนี้เต็ม เขาเรียกว่า กระปุกออมสินเนี้ย จะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไรคนที่ปฏิบัติจะรู้ ส่วนคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับเนี่ย เหมือนกันโรคเครียดต่างๆหลักการเดียวกันเวลานอนคุณก็เนี่ย พุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ โรคต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ทีนี้นะขอพูดถึงเรื่องของกรรมนะคะกรรมเนี่ยมี2ประเภทคือกรรมดีกับกรรมไม่ดีกรรมคืออะไรกรรมคือการกระทำกรรมของเราก็คือการกระทำของเรา ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเองโดยวิธีไหนก็ตามหลักศาสนาของแต่ละคนนั่นแหละหลักคำสอนพระเจ้าศีลห้าการสวดมนต์การนั่งสมาธิสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะทำให้สิ่งที่คุณเจอน่ะเบาบางลงไป แล้วก็จะเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเองแต่ทีเนี้ยทุกคนน่ะจะเชื่อจากปากนะอย่างเดียวไม่ได้ทุกคนก็ต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยคือการทดลอง สุดท้ายเนี่ยนะหวังว่าชีวิตคือการเดินทางนะถนนของทุกคนนะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนเนี่ยคุณก็สามารถตัวรอดกันได้และปัญหาต่างๆที่คุณเจอเนี่ยเป็นแบบทดสอบอย่างดีนะคะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้นเก่งขึ้นใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามเวลาที่คุณสะดวกจะช่วยมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ก็เจอคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกันก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ในคลิปนี้อาจจะมีเสียง อะไรต่างๆนานาบ้างต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ